ประวัติและความสำคัญของเรือหลวงตากสิน เรือหลวงตากสิน HTMS Taksin เป็นเรือฟริเกตขนาดกลางของกองทัพเรือไทย ที่เข้าประจำการเพื่อเสริมกำลังทางทะเลและยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ โดยถูกตั้งชื่อตามพระเจ้าตากสินมหาราช หนึ่งในวีรกษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชของไทย ทำให้ชื่อเรือสะท้อนถึงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเหล่าทหารเรือที่ปฏิบัติหน้าที่ในทะเลไทย ขีดขีดขีด การออกแบบและระบบอาวุธ เรือหลวงตากสินถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง สามารถปฏิบัติภารกิจในทุกสภาพอากาศ ตัวเรือสร้างจากวัสดุที่ทนทานต่อการใช้งานในทะเลระยะยาว พร้อมติดตั้งเรดาร์ค้นหาศัตรูทั้งผิวน้ำและอากาศ นอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อป้องกันการถูกโจมตีด้วยอาวุธนำวิถี ระบบอาวุธประกอบด้วยปืนเรือหลัก อาวุธปล่อยนำวิถี ระบบป้องกันภัยทางอากาศ และตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำทำให้เรือสามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างครอบคลุมทั้งระยะใกล้และไกล ขีดขีดขีด ภารกิจหลักของเรือหลวงตากสิน ภารกิจสำคัญของเรือหลวงตากสินคือการลาดตระเวนคุ้มครองน่านน้ำ การปกป้องเส้นทางเดินเรือและการสนับสนุนปฏิบัติการทางทะเลในสถานการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังมีบทบาทในภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล การค้นหาและกู้ภัยรวมถึงปฏิบัติการผสมในระดับนานาชาติร่วมกับมิตรประเทศ เรือหลวงตากสินขึ้นชื่อในด้านความพร้อมรบระดับสูงและความสามารถในการเข้าร่วมภารกิจต่อเนื่องเป็นเวลานาน ขีดขีดขีด บทบาทในการพัฒนากองทัพเรือไทย การมีเรือหลวงตากสินเข้าประจำการทำให้กองทัพเรือไทยมีขีดความสามารถมากขึ้นในการป้องกันภัยคุกคามยุคใหม่ ทั้งจากเรือรบคู่แข่งเครื่องบินและเรือดำน้ำนอกจากนี้เรือยังเป็นเรือแม่ในหลายภารกิจที่ต้องใช้ระบบตรวจการระยะไกล ทำให้เหมาะสำหรับยุทธการทางทะเลในยุคดิจิทัล เรือหลวงตากสินยังเป็นพื้นฐานให้กองทัพเรือพัฒนายุทธวิธีใหม่ๆในการรบผิวน้ำและการรบใต้ทะเล ขีดขีดขีด เทคโนโลยีที่ถูกอัปเกรด ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเรือหลวงตากสินได้รับการปรับปรุงระบบต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับสงครามยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดระบบควบคุมการยิง การเพิ่มประสิทธิภาพเรดาร์ตรวจจับ และการเสริมขีดความสามารถในการต่อต้านอาวุธปล่อยนำวิถี การอัปเกรดเหล่านี้ทำให้เรือยังคงเป็นกำลังสำคัญของกองทัพเรือแม้เวลาจะผ่านไปหลายปี ขีดขีดขีด ความสำคัญต่อความมั่นคงของชาติ เรือหลวงตากสินไม่เพียงทำหน้าที่ในภารกิจเชิงยุทธศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความพร้อมของกองทัพเรือไทยในการปกป้องทะเลไทยกว่า สามแสน ตารางกิโลเมตร ความสามารถในการรับมือภัยคุกคามที่ซับซ้อนและการปฏิบัติการร่วมกับประเทศพันธมิตร ช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นด้านความมั่นคงทั้งในภูมิภาคและระดับสากล ขีดขีดขีด สรุป เรือหลวงตากสินเป็นเครื่องยืนยันถึงศักยภาพที่เพิ่มขึ้นของกองทัพเรือไทย ทั้งด้านยุทธวิธีเทคโนโลยีและความพร้อมรบเป็นเรือรบที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการปกป้องเอกราชและรักษาความมั่นคงของชาติอย่างแท้จริง เรือหลวงตากสินจึงไม่ใช่เพียงเรือรบทั่วไป แต่คือกำลังสำคัญที่คอยเฝ้ารักษาทะเลไทยทุกวินาที